มาได้เหมือนกัน
โอ้คือว่ามานี่นะ
โธ่ โอ
ไก่นะทุกคน
้ได้ไก่ได้ไก่
เออ
อันบาวาดเพิ่นได้ไก่ไก่ปลามาเนาะไก่แม่
โอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าเนาะ นี่ก็เสียงนกฮ้องนะทุกคนตื่นมาก็ได้ยินเสียงนกฮ้อง เดี๋ยวจะหน่อยฮะก็สิพาทุกคนไปหายามกับดักโนเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ จนได้ลุกมาดังกลางคืนเนาะไฟหนาวแห้ง โอ้อัน บาวาดเป็นก็ จิงไผอยู่พอ
เย้ยมันก็ตะเกิดมันก็หากับมือนี่แหละ ตะไก่ได้
เอาเนาะทุกคนนี่ก็ อยู่สามคนนะบ่าวไก่เพิ่นตื่นแต่เช้าพู้นเนาะ
ก็ได้จากบ้าน
ตื่นแต่เช้าพู้นไป
ก็ได้จากบ้าน
จักเพิ่นไปไสบ่จักเนาะ
มึงอยู่ทงแต่นั้นมันอันยังจำเลย
อัน
เดี๋ยวมี
บ่บ่แม็กอันบ่าวไก่นี่ปกติเราตื่นเช้าว่าแต่เก่า
โอ้ย
หากะมีมื้อนี้บ่
โอ้ยแต่เกิดมาหามือนี่ละ
หากะมื้อนี้แหละเพิ่นตื่นเช้านะ บ่เห็นเพิ่นนะตื่นมาแล้วบ่เห็นเพิ่น ได้ยินเสียงตั้งแต่มืดๆพู้นคือว่าสบายดีทุกคนเนาะตั้งแต่มืดๆพู้นแหละ เป็นได้บ่บาดหนาวบ่นอน
หนาวเลย
โอ้
คือว่ามีลูกมาดังไพ่ได้ เมื่อ เมื่อถึงเลยรับต่ออีก
เออ
หนาวเลย
อยู่กิน ในสันไปยังไปเต็ดฟันไปกับแต่ดอนก็มี ฟันเห็นใกล้ป้าก็มี
เอาเอามือก่อนนี่
เอาเนาะทุกคนบัดนี้ก็สิได้พาทุกคนไปยามกับหนูเนาะ โอ้ล่างนี่บ่ถึกเนาะทุกคนเนาะ โอ้ตัวนี้ สงสัยหลุดเด้อทุกคนเด้อ เป็นไงได้บ่
มันออกมาเลย
บินไปบินมาอยู่
โอ้นี่ก็ถือกเลยเนาะทุกคนถือกหนูแดงเนาะ ถือกบ่ บ่ถือก
เจ็บสองล่างไม่ถือ
เอาเนาะทุกคนนี่ก็สรุปได้ว่า ได้หนูแดงตัวเดียวเนาะทุกคนเนาะ เอ้ยมื้อนี้บ่ บ่มานเนาะ ได้บ่ ฮะ
บ่ได้เลย
บ่ได้
เออ
บ่ได้จักตัวเลย
นกสลายเลย
เออ
นกลายแต่ว่า มันยิ่งบ่ถึงมันอยู่สูง
อืมนี่ก็คือเขาบ่ไก่ไปยิงก็ บ่ได้เนาะจุเพิ่นก็ อ่าตอนนี้ก็เหลือแต่บาวาดเนาะยังบ่ทันได้กลับมา
ลงป่าเลยพี่จ๊ะ
เจ้าก็ลงป่าไปจังเนาะ
พี่พี่กงกอยเอาไปปัวอะไรพี่จ๊ะ
พี่ก็ พี่กองกอยเอาไปเห็นบัวมาจากบ่ไก่ว่า อืมทุกคน
ประวัติก็มาแล้วนะได้ปะ
โอ้มาได้หนึ่ง
โอ้คือ
โอ้ โอ้
ไก่
ได้ไก่ได้ไก่
ไก่ป่าไก่แม่
อ๋อเนาะทุกคน
ฮะ
เนี่ย
ก็กระบอกเจอ
อันบาวาดเป็นได้ไก่ไก่ปลามาเนาะไก่แม่เป็นไก่แม่นะทุกคน
หื้อละครับ
เหมาะนะ
ลึกอะไรมันกินเยอะ มันกระบอกมัน
นี่ก็ สิ เฮ็ดต้มไก่กินเนาะทุกคนเนาะบัดนี้
แม่กันนี่ละไก่เนาะ
เออ
บ่บ่เลือกจังดีแล้วติ พอได้แกล้งอยู่บ่
เฮ็ดน้ำแกงนะบ่
เออ มันปิ้นไปเด้อมา เออเชื่อแต่เว้นเนี่ยมันเยอะกระแตกับมันเยอะนั้นเนาะ
อืมกระแต
เรามันคือบ่ไปกิน
ไก่เฮามันขนาดเนาะ ก็ ให้บ่าวแม็กคั่วเนาะ
เฮ้ยเจอนั่นปืน
อันหน้าดอนเพิ่นเอาเก็บ เราอยู่นำวัดดองไม่เออเราก็มีตอนมาตอนนั้น
มันสิ ต้มกินนะมื้อนี้นะ
อืม
ของเราก็มีของเราเป็น เจนเราก็เป็นทางนั้นเรื่อง
อยู่บ้านหนองบำ
เมาวันเลวเดียว
นี่ก็ บ่าวแม็กมื้อนี้เพิ่นเป็น พ่อครัวนะ
อืม
เออเพิ่น อาสาเป็นพ่อครัวเนาะมื้อนี้
ลองชิปบ่แม็กเบิ่งนุ
นี่ก็ปรุง ปรุงก็มีเกลือแป้งนัวกระเทียม
คันเว้าชวนไปนำก็
กะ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 ก็มาปาดเลย
โอ้ เบิ่งก่อนเห็นนั่นก็ได้หลังมันแหละ
อ๋อลมก็แห้งขนาดนั้นทุกคน
แจงนี่โอ้ย
ซิมซะเด้อซิมสองสามบวงเลยเด้อ
อ๋อแซ่บอีหลีแม็ก
อืมเพิ่นว่าแซ่บเลย
ได้เรื่อง บ่ต้องจิ้มแล้ว
ระดับระดับประจานล่ะ
ได้เลย
นี่เราแต่ทิ้งเราแต่เลิกข้าวไปกินก็อย่าไป
อ่านี่เนาะของกินเฮากะ
อืมบ่
หืม
มีต้มไก่แล้วก็แจ่วเนาะ
ยังเปิดเลย กินไปกินมาพอตีนี่แหละ
เอา มาเนาะทุกคนกินข้าวนำกัน
ครับ
โอ้
อืม คักเนาะ
ได้อยู่เติมเติม
โอ้ไตไก่บ่นะ เอาเนาะทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็
บาปเวรคือมัน ปัญญา
อันเดียวเฮาก็สิ จะหน่อยเฮาก็สิย้ายบ่อนเนาะย้ายที่พักนะนะ
ข้าวกินสองมื้อ มันก็ตาย
แต่ว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่
ขณะเบ็ดขับมือน้องเจ็ดเด็ก
ที่มันกล้ามข้อแหละ
คือ